เราโชคดีแค่ไหนแล้วคะที่มีโอกาสเกิดมาเป็นภูมิที่5คือมนุษยภูมิเพราะภูมิที่4ลงไปคือเดรัจฉานและภูมิที่3คือเปรตภูมิที่2คืออสุรกายภูมิสุดท้ายค่ะคือภูมิที่1นรกนั่นเองค่ะในพุทธศาสนาบอกเอาไว้นะคะว่ามนุษย์เป็นภูมิที่มีโอกาสมากกว่าภูมิอื่นๆที่จะทำตัวเองให้สูงยิ่งขึ้นไปจนสำเร็จอรหันต์ค่ะและในทางกลับกันค่ะก็สามารถพลาดที่จะทำให้ตัวเองต่ำลงไปจนตกนรกได้เช่นกันทราบไหมคะเราเกิดมาเรามีหุ้นส่วนชีวิตของเรา2ฝ่ายนะคะคือฝ่ายมหาพรหมเป็นหุ้นฝ่ายบุญค่ะและฝ่ายพญายมเป็นหุ้นฝ่ายบาปนั่นเองค่ะวิธีที่จะทำให้เข้าถึงหุ้นส่วนฝ่ายมหาพรหมคือจิต ที่เดิมแท้นั้นสวยงามมากเลยนะคะทั้งสวยงามและก็บริสุทธิ์ค่ะแต่เราก็มาทำให้สกปรกด้วยโลภโกรธหลงอิจฉาริษยาเครียดแค้นจนเกินไปค่ะถ้าจะเปรียบเทียบในทางปัญญาพระพรหมคือสภาพจิตที่บริสุทธิ์เป็นลักษณะของความมีเมตตาค่ะส่วนพระยมค่ะเป็นคนที่มีจิตใจโหดร้าย ชั่วร้าย ใจเนี่ยสีดำเลยค่ะไม่บริสุทธิ์เลยค่ะ ชอบคิดแต่เรื่องร้ายๆดังนั้นมนุษย์อย่างเราควรใช้ปัญญาไตร่ตรองกันนะคะว่าเราจะให้หุ้นส่วนชีวิตของเราฝ่ายไหนเข้ามาถือหุ้นในชีวิตของเรามากกว่ากันค่ะถ้าเราให้หุ้นฝ่ายมหาพรหมมาเป็นประธานบริษัทถือหุ้นใหญ่เราก็จะสัมผัสกับคำว่าสวรรค์ในอกค่ะแต่กลับกันนะคะถ้าเรายอมให้ฝ่ายพญายมมาถือหุ้นใหญ่เป็นประธานบริษัทของเรา รับรองค่ะหนีไม่พ้นคำว่านรกในใจแน่ๆค่ะ ยังไงเสียเราก็ต้องมีศรัทธามีความเชื่อ ไม่ควรที่จะมีอคติในเรื่องของเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะคะเปิดใจกันสักนิดนะคะอย่าปิดกั้นแล้วอย่ามองว่าเป็นเรื่องเหลวไหลงมงายนะคะถ้าเกิดเราหมั่นฟังหมั่นคิดตามแล้วหมั่นพัฒนาบ่อยๆเราจะเข้าใจทีนี้ชีวิตเราก็จะปลอดภัยความสุขมาเยือนแน่ๆความทุกข์ก็ค่อยๆเลือนหายไปแต่ที่แน่ๆตอนนี้เจนจิอยากได้คุณปัญญานิรันดร์กุลมาเป็น หุ้นส่วนใหญ่ของชีวิตเหมือนกันค่ะหยอกๆนะคะขำๆค่ะเพื่อไม่ให้เกิดความคลายเครียดยังอยู่กับซันเกอร์บาร์คาเฟ่อยู่นะคะที่นี่ร่มรื่นจริงๆค่ะขอบคุณที่ให้ สถานที่ได้มาพูดคุยได้มาเล่าเรื่องราวให้แด่หมู่มวลกัลยาณมิตรนะคะเท่ากับมีบรรยากาศเป็นอาหารตามีธรรมะส่องผ้าเป็นเรื่องราวดีๆให้กับอาหารจิตของเราดังนั้นถ้าอาหารตากับอาหารจิตสอดคล้องกันแล้วรับรองค่ะมีความสุขทางอารมณ์แน่นอนค่ะฝากนำไปคิดนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิสวัสดีค่ะ